โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับ Complete set นะครับผมStar Wars นะครับ Topps Chrome นะครับ Galaxy นะครับผมที่ ตอนนี้คนไทยเขาฮิตเปิดกันนะ คือมันเป็น Star Wars ชุดที่ว่ามีแต่ภาพวาดนะ ไม่มีภาพ ที่เป็นคนนะ คนแสดงนะครับผม เป็นรูปวาดอย่างเดียวนะครับ ของผมเนี่ย Complete set เนี่ยมี 2 เซตนะ เป็น Reflector เซตหนึ่งแล้วก็เป็นการ์ดธรรมดาเซตหนึ่งนะ โดยเซตแรกที่ผมจะวางเป็น Reflector ก่อนนะ base 100 ใบนะครับ เรียงตามเบอร์นะ Collector Number นะครับผม นะ ก็เรียงมาเลยครับ เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 เบอร์ 5 6 7 8 9 อะไรเงี้ย ก็คือรู้กันอย่างนี้นะครับ ผมจะค่อยๆเปิดช้าๆนะ คือถ้าเกิดคนไหนชอบ อะไรก็หยุดคลิปดูเอาแล้วกันเนอะผมจะรีวิวทีละหน้านะครับ โอเค อันนี้นะครับเป็น 9 ใบแรกนะ ของชุดนะครับผม อันนี้นะครับ ก็ 10 ถึง 18 นะ 19 นะ ถึง 27 นะครับผม อันนี้จะมีรูปโดยแจ็คเคอร์บี้อยู่ใบหนึ่งนะ เป็นใบนี้นะ ใบตรงกลางเนี่ย แจ็คเคอร์บี้ก็คือคนที่เขาเป็น นักวาดคู่บุญกับสแตนลีนะ คอย วาด comic ของมาเวล ให้เรา ดูหนังกันทุกวันนี้นะ <laughs> ก็มาจากผลงานของคนนี้ แล้วก็งาน art ของคนนี้เนี่ยมันส่งผลมาถึงตัวหนังของมาเวลหลาย ๆ เรื่องนะครับผม จากแจ็คเคอร์บี้นี่นะ คนนี้รีเบคก้าเกรย์นะครับ คนวาดการ์ด Magic the Gathering บางใบนะ แล้วก็ชอบวาดรูปในโบสถ์นะ งานของเขาจะเป็นเน้นสีน้ำนะครับ นี่เอาเท่าที่ผมรู้จักนะ คนอื่นผมไม่รู้จักผมก็จะไม่พูดมากนะ แต่คือข้อเสียของแฟ้มอันนี้มันก็คือเราไม่สามารถ ดูข้างหลังได้ว่ามันเป็น ภาพของใครนะ ยกเว้นเราจะหยิบขึ้นมาดูนะ หยิบขึ้นมาส่องเองนะ อย่างเงี้ยแจ็คเคอร์บี้เห็นไหม ประมาณนี้นะ พวกนี้ reflector ทุกใบนะ ไอใบด้านหน้าเนี่ยที่ผมเก็บ100ใบแรกเนี่ย reflector ทุกใบนะครับ เพราะว่าอันนี้ complete set นะ มีหมดเลยนะ insert ทุกใบ reflector ทุกใบ ยกเว้นลายเซ็นไม่ครบนะ ลายเซ็นเก็บไม่ครบจริงๆนะครับ โอเค ต่อไปเป็น Leap of Faith นะครับ เป็นใบที่ฮิตที่สุดของชุดนี้นะ เพราะว่ามันเป็นหน้าปกของกล่องเนอะนะครับ แล้วก็เซตนี้ครับ จะเป็นภาพที่เขาเก็บกันนะ มันเป็นภาพเหมือนคน นะ เป็นรูปวาดที่มันคล้ายๆคนแสดงจริงนะ นี่เห็นไหม อันนี้แสงมาสะท้อนนะ บางทีต้องยกให้ดูนิดนึง อย่างภาพไคกอนอย่างเงี้ย สวยเลยเห็นไหมอนาคินภาค 3 นะ เมสวินดูนะ เนี่ยชุดนี้ก็เป็นภาพที่สวยนะ ผมชอบ นะ อันนี้ก็สวยไปเนี้ยผมก็ชอบนะครับ โอเค ต่อไป นะยังอยู่ใน base card อยู่นะแต่ชุดนี้เป็น reflector นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆโปสเตอร์นะชุดเนี้ย6ใบเนี้ยมันจะทำเหมือนเป็นโปสเตอร์นะของStar Wars นะครับผม หมายถึงโปสเตอร์ในเรื่องราวของมันนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นธีมนี้จะเป็นธีมดาวฮอตนะ3ใบนี้นะ ต่อสู้กันที่ภาค5นะครับ Empire Strikes Back นะ อันนี้ก็แปลกๆก็คือใบนี้ครับเป็นรูปการ์ตูนนะ แล้วคนวาดนี่นามสกุลเดียวกับมาร์คแฮมิลนะ ไม่รู้เป็นญาติกันหรือเปล่านะผมเคยเห็นนามสกุลคนวาดอยู่ว่านามสกุลฮามิลนะ เหมือนลุคสกายวอล์กเกอร์นะครับผม ก็ไม่มีอะไรแล้วมั้งหน้านี้ก็มีใบนี้สวยอีกใบหนึ่งนะเป็นเพชรเม่นะครับเป็นเหมือนรูปถ่ายเลยนะแต่เป็นรูปวาดนะครับผม นะ อันนี้ก็เป็นคล้ายๆโปสเตอร์หนังนะ คนนี้คนวาดโปสเตอร์หนังนะครับผม มาวาดให้นะ แฮร์ริสันฟอร์ดกับชิวเบคก้านะ อันนี้ ผมชอบใบนี้นะ เป็นรวมเจไดนะเป็น reflector นะครับผมแล้วก็ใบนี้ก็สวยนะเป็นลุคสกายวอล์กเกอร์ขับเครื่องบินนะครับ นะใบนี้ก็จะเป็น หน้าลุคสกายวอล์กเกอร์ทุกยุคทุกสมัยนะอันนี้ภาค4ภาค5ภาค6อันนี้ภาค7 8นะครับนะ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็ชอบนะ ชื่อภาพก็คือStudent Become Teacher นะจากศิษย์กลายไปเป็นอาจารย์นะครับผมก็คือเขาพูดถึงลุคนะลุคก็คือเคยเป็นศิษย์ของโยดามาก่อนเป็นศิษย์ของโอบิวันมาก่อนนะทุกวันนี้มาเป็นอาจารย์ให้ เรย์นะครับผม เรย์นี่เป็นถ้าเกิดว่า คนดูภาค9เราก็จะรู้ว่าเรย์เขาจะเป็นหลานของ พาลพาทีนนะครับผม โอเคตรงนี้เป็นใบสุดท้ายนะใบที่100นะครับผมที่เหลือก็จะเป็นโปสเตอร์นะครับGlobal Poster ผม ถ้าจำไม่ผิดมีประมาณ30ใบนะ30หรือ25ใบนี่แหละนะครับ เนี่ย โปสเตอร์นะครับอันนี้จะเป็นภาค5ภาค5 5 5 5ครับผม6 5อันนี้น่าจะเป็นภาค5เหมือนกันนะ โอเคต่อไปนะครับ เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้โปสเตอร์นี่รู้สึกจะข้ามไปใบหนึ่งเป็นใบสำคัญเลยคือใบนี้นะ ใบนี้เป็นภาษาไทยนะที่เขาหากันนะครับมีราคาแพงสุดในชุดนะ โอเค ต่อมานะครับเป็นโปสเตอร์ อีก3ใบนะ แล้วก็จะเป็นวินเทจละนะ วินเทจพวกนี้เขาเคยออกมาแล้วนะเป็นการ์ดมาแล้วแล้วเขา reprint มาเป็น chrome นะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นแบบพวก เนี่ยดูภาพมันจะภาพเป็นสมัยปี 80 นะ หน้านี้จะเป็น Mandalorian นะครับ มีทั้งหมด 10 แบบนะครับ ตรงนี้จะเป็นเบอร์ 1 ถึงเบอร์ 9 นะ ส่วนใบนี้เป็นใบสุดท้ายนะครับ เบอร์ 10 นะครับผม ที่เหลือก็จะเป็นลายเซ็นนะ ลายเซ็นที่ผมเปิดได้นะครับ ส่วนใหญ่จะได้ตัวประกอบหมดเลยนะ ลายเซ็นที่ผมมีซ้ำจะมีซ้ำ2ใบนี้นะ ถ้าใครแบบมีใบไหนที่มันไม่ใช่พวกเนี้ย ก็อยากจะแลกก็มาบอกแล้วกันนะ กับใบนี้ด้วย ใบนี้ซ้ำ2ใบนะ แต่3ใบเนี้ยใครยังไม่มีนะ มีใบซ้ำมาแลกกับผมได้นะครับ <laughs> ต่อไปนะ มันก็จะเป็นด้านหน้าเนี่ย100ใบแรกเป็น reflector นะ พวกนี้จะเป็น base ธรรมดานะ มันจะไม่มีเขียน reflector ไว้ข้างหลังนะครับ นี่นะ ข้างหลังจะไม่มีเขียน reflector ไว้ตรงนี้นะ โอเคนะครับ ก็เหมือนเดิม มันก็จะ run เท่าเดิมครับ ก็คือ100ใบเท่า reflector ข้างหน้านะ เปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นการทวนไปนะ Star Wars ชุดนี้นี่เป็นการ์ด chrome ที่เป็นภาพวาดนะ สวยงามนะครับ ขนาด base ยังสวยเลยนะ base กับ reflector จริงๆแยกกันไม่ค่อยออกหรอกเงาเงาเหมือนกันนะครับ คือจะแยกออกต้องดูข้างหลังว่ามันเขียน reflector ไหม ถ้าเขียน reflector คือใช่นะ โอเค ตรงนี้ก็ครบ100ใบแล้วนะ ในอนาคตแฟ้มมันเหลือเดี๋ยวผมก็อาจจะหาไปหาพวก Star Wars อันอื่นมาใส่นะ จากชุดอื่นนะครับ ก็วันนี้ก็คงหมดการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับผม ยังไงก็ถ้าชอบก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ กดติดตามให้ด้วยนะครับ คอนเทนต์ของเราก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกของสะสมนี่แหละนะ บางทีผมก็จะเอาคอลเลกชันผมมาอวดบ้าง บางทีก็จะเป็นพวก break card บ้างนะ มา break card ให้ดูว่ากล่องนี้มันคุ้มไม่คุ้มอะไรยังไงนะครับ โอเค ก็ยังไงขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม ถ้าอยากเป็นกำลังใจให้อย่าลืมกดให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ